ขอกลับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนสมองสุบอนเด้อบ่ว่าฝั่งไทย หรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ เอฟ ซี ทุกท่านที่เคารพและฮักแพง มันเอกะ ยินดีต้อนรับเขาหับชมสองของแม่ต้าพี่น้องยามสวยๆ พา เฮากิดเฮาเจยมาติดจักจั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ เด็กขยันเฮามานี่ผักเรียน เป็นยังจากผักโรงเรียนนั่น บ่ บ่ฮู้ว่าอาจารย์ไปร่วมบ่จากเมืองโรงเรียนน่ะ <laughs> คอยเอิ้นน้ำลังเจ้าเจ้าพอไปวีวี น้องขีดคือบ่ได้เมื่อว่ะ จมเพิ่นเพราะว่าเมื่อ ผู้หัวหน้านำทีมกับแม่นแม่บ่าวลุงพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
เขาป่าเขาโคกพี่น้อง หาสัตว์ปีกได้แมงจักจันน่ะพี่ นี่นี่น่ะน่ะนี่น่ะ นั่นน่ะน่ะ มันบ่เหาะ
มันมันเด็ดตัวก็
แน่น
ก็ในท่าน
ตีจักจันมาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนเฮาก็ซื้อกินน้ำข้าเจ้าแต่ว่ามื้อนี้เฮามาเองพี่น้อง ไม่จำเป็นต้องซื้อว่าซะ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแม่ต้าก็ใส่ตั้งก่อนพี่น้องเอ้ยผู้แม่ว่าลุงปั๊มอยู่
ผมจะตั้งก่อน
ปั๊มใส่ตังอายางหัดเอาเพราะว่าปลายมันบ่มี ป่องเนาะ โอ้ทางหน้าเท้าจิตเท้าเจ้ย พากันหมุนอะอะอึอะกันอยู่ เสียงห้องสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย ไปเด้อไปเด้อไปเบิ่งไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องธรรมศาสตร์ ตามโคกตามป่าพี่น้องเอ้ย เสียงห้องลักไหลหูกับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ แต่มันมาน้ำกันพี่น้องได้ได้กะ ให้อยู่หากินน้ำกันเด้อ เสียงหยัง แม่ก็มียังบ่ได้มาอยู่จังนะ เข้าป่าเลยพี่น้องบุกอย่างเดียวปุ้ยเด็กๆกับหมุนเลยเป็นหมุน ข้าเจ้ยน่ะสไลด์แห้งอย่าแกงคลองถิ่มมาซะ แกงมาทั้งพี่รอดคลองนะ โอ้ พูน ตากแดด ตากแดดน้ำกันมาซะ
หนาขาวมันจะขาวมันจะได้
พูน
ทำบนยืนขึ้นบนอยู่
เอ้าจักไผบ่อยู่ <laughs>
จักปากข้างอะไรบ่อยู่
นั่นแหละปี้ปี้ก็ย้อนตากแดดว่าสัน
ใจเรากังเว้นกับพระที่จะจันหากินแย่บ่ดำบ่แดง
ฮะ <laughs> พี่น้องเกิดสมัวบังกระตั้งพอนี้ <laughs> มีแต่จมกับจม ลูกชายมาเบิ่งดูเบิ่ง ลูกชายมาเบิ่งดูนี่เบิ่งดู
ทำไมเนาะ ทำไมเนาะลูกชายบ่ท่วงอะบ่ท่วงยามพิษยามมาได้ไปหาตังบ่เห็น
จักจักสิฮอดไสจักสิเฮียอยู่ไส
อุ้ย หนึ่งเอ้ย
จักสิเฮียอยู่ไสเลยผู้
เออ กลางเว้นก็ไปหากินกลางคืนก็ไปหากินกลางคืนก็ไปเลี้ยงเขียด
อืม
ยังมีที่นาย
แม่น
เอาลูกอ่ะ
อ้าวของไม่ได้ซื้อบ่
ยายถ้าแม่จะเอาใส่กระทงเอาทงกระขาดที่เมาลูก
อ้าวทง <laughs> ทงกับขาดว่าจ้ะพี่น้องเอ้ย แม่มี่ในตลกหักลีพี่น้อง
ที่นี่ที่ใส่ทงทงกระขาดมาลูกมาจะจันก็มีหลายต้นเลยนะสอบแล้วก็
เห็นในหัวจดเจ็บใส่น่ะ
ทงนี่
หืมแม่ต้ากับมือหนึ่งถ่ายคลิปพี่น้องกล้องกล้องเงียงกับโทษพระภัย มือหนึ่งตีจักจันนี่
อะไรก็อย่างไร
นะ
แม่
แมน
กินนะบ้าน
อันแรกก็อยากได้พี่น้องเอ้ย เอาก่อน แม่บาลุงคือบ่ปากว่าเงียบยังวะบ่แม่เป็นวินหรอบ่
ยาดมถือมาจะได้
หืม
ยาดมมาถือมาอยู่
หืมแม่มีถือยาดม ยาเป็นวินว่าฉันถือหนยาดมบ่
ว้าย เตรียมพร้อมทุกอย่าง
พูด เตรียมพร้อมทุกอย่าง ขนาดมากโคกได้นี่นะ อ้าว โอ้ นี่แม่ตากระติดก่อนพี่น้อง
แรกแหกมาเนี่ยนี่นะ
แม่นมือแรกมาติดมือแรกอะ ตลกหัวจะเจ็บใส่เลยพี่น้องเอ้ย กันหัวกันหัวสั่น โอ้ยแดดจะหน่อยบุสิบุเห็นหุงโตจักจันนะพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้แม่แม่บอลุงเมาต้นเดียวเลย ไป หลอกไปทำกันพี่น้องป้าดพี่น้องออกมาแต่ปลาเราแล้ว คุณ พากันหิวเขา น้องเจ้ยนี่หิวเขาแห้งยำมังม่วงกระซ้อแบบบ่มีกับเกลือจ้ำใส่บัวเบียบบัวเบียบเลยบ่ได้สมบ่น้องเจ้ย
บ่ได้บ่ได้มา เสียงขาไปเบิดว่าซั่น
บ่สมอยู่คือกิน อยาก <laughs> อยากว่าสันที่แท้เพิ่นหิวเข่าพี่น้องเอ้ย
ไปไปไปเพื่อมาเสา
เที่ยงเลยนี่ก็ได้
ไปไปลุง
เที่ยงเลยหิวเข่าแห้งกินมังม่วงซอกก็ บ่ฮู้เมื่อยเขาสิชมได้หมังอะได้หมังนะลูกเอาไหมนั่น
ได้ทางบ่ได้เลยไป
ใส่กัดอยู่ผู้อาดผู้อาดปรุยแม่ตาเลย เช็ดแขวตั้งเลย <coughs> จักจันนะเจ้ยไล่ก็หมูมานี่ เป็นพิเศษเลยเต็มของมาเจ้ย ฮะบ่เต็มนะไดคนเดียวเบิ่งคือคุ้งงาผู้ เบิ่งหันคุ้งงาได้น่ะ น่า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 ออกคนงาผู้ อ๋อพี่น้อง จักจันบ่เจ้ย เพียงคอ เพียงคอของให้จังได้กินเมื่อนี่ อ้าว ได้จักจันมาจักแนวเห็ดกินบาดนี่ แล้วหิวข้าวแห้งกินมะม่วงอิ่มละ เหมาะ <laughs> มาหันหันพระว่าขาสัตว์ ลงตะพัง ตายตายตายผัว โย <laughs> หิวข้าวแห้งจนสิตกห้องร้านข่อย ไป ฮะ มีแตกอีกผู้ หัวเข่าแตกป๊าดโทรหลานข่อย อุ้ย จักสำได้เซ่จนหัวเข่าแตก ใครแต่เข่า ใครแต่โมเมนต์แขว เสียงกระลักลักโลด สั่งเบรกเบรกกับเบรก แม่คำมีนะเอาทั้งไข่หมูแดงเอาทั้งจักจั่นบุ้ย กันหิวเขาแห้งตะลิงตะลายพี่น้องเอ้ย ยาวอย่างเดียวเลยแม่คำมี แม่บรรลุย่างก่อนเลย หัวหน้านำทีม ได้หลายว่าสั่นหน้าโต้กับคู่ แม่ต้าก็นึกว่าเพิ่นสิได้หลาย ด้านหัววางเศร้าซ้ำซิบ <coughs> ขนาดตาผู้เช้าได้นะพี่น้องเอ้ย ตาผู้สาวได้นะบ่เห็นหางยังบ่เห็นจักจัน ป้าทรงสีโตใหญ่เนาะ อืม น้ำก็บ่ได้เลิกปานใด <coughs> ป้าเขาจะบ่กิน ห้องแม่ตานะมาเบิ่งอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย บ่มีมือใครให้เบิ่ง จักคาทวนตังบ่จักคาบังตัง แดดก็จนสิเป็นอันอื่นมืดหูลายตา พากันอย่างอย่างเดียวเลย พายเขาเจ้าพี่น้อง ปลาบ่อนใหญ่ใหญ่ ฮะแม่บ่ลูกห้องเลยเนาะ อืม อืม <coughs> อืม มันเถื่อมันก็ไปเป็นหมู่สองสามโตมันก็เพื่อนนวลนวลไปแล้วป้า
ปลาจีนมันมุมแลนมือดูดูปลาจีน ปลาจีนใหญ่
แม่ตาขึ้นจากหัวเกือบบางตั้งเพิ่นเหีย เพิ่นยังว่าทงเพิ่นดี ไป เมื่อนำกันพี่น้องเมื่อเบิ่งจักจันอยู่เพื่อนอีกพี่น้องเอ้ย ฮอดเลยพี่น้องในห้องแม่ตา จักกะจั่นพี่น้องจ๋า อันนี้ห้องแม่ต้า อันนี้ห้องแม่บ่าวลุง ห้องแม่บ่าวลุงนะคะนะบ่ได้ปิดปีกเลย <laughs> คอยนะทำไม กัดออกกัดออกห้องแม่บ่าวลุงนะ <laughs> อืม แต่อยากหัวของเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าบ่เห็นหุงจักจั่นว่าซั่น บ่เห็นหุงจักจั่นเพิ่นว่าบ่เห็นโตจักจั่น ตาเพิ่นได้หลายเติบเด้อ ไปเหยียบร้อยเพิ่นเด้อของข่อยนี่ เจ็ดแปดสิบไปแล้ว ของเพิ่นน่ะได้บ่ ได้บ่สามสิบ <laughs> มาหาเทือนนะพี่น้องไปที่เยี่ยมห้อยจักจั่นเฮาก็จักเสียจังได้กินยังบรรทุเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ต้าลาก่อนเด้อพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดเข้ามารับดูรับชมได้หลายแน่เด้อสวัสดี